TikToker เมคอัพชื่อดังครูโรสครูจอยฤกษ์ดีร่วมหุ้นลูกศิษย์เปิดตัว SMR Cushion ตลับแดงนวัตกรรมความสวยพร้อมเสิร์ฟ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฤกษ์ดี Grand Opening เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นนวัตกรรมความสวยพร้อมเสิร์ฟของอินฟลูเอนเซอร์และครูสอนเมคอัพชื่อดังทั้งในและต่างประเทศอย่างครูโรสรสสุคนและครูจอยกนกพรเขมมะสิงห์ที่มีผู้ติดตามเกือบ หนึ่ง ล้านคนแล้ว จากการสอนแต่งหน้าในนาม Sister Makeup ที่ล่าสุดร่วมกับหุ้นส่วนอาชนุพรบุญนิน และคุณวิสิตแซ่เซง ประธานกรรมการบริษัท The Natural Beauty and Cosmetic ประเทศไทยจำกัด อานักธุรกิจ hair care และสกินแคร์ สิบแปด ปีหลังจากอยู่ในสถานะคุณครู และลูกศิษย์มานานกว่า สิบ ปี ได้ผนึกกำลังและความเชี่ยวชาญกันนำเสนอความสวยให้ทุกคน ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชน และคนดังมากมายมาร่วมแสดงความยินดีและลองใช้ผลิตภัณฑ์กันค่ะ
เอออ่ะครูค่ะวันนี้ฤกษ์ดีค่ะ
เจอคนสัมภาษณ์ไหม
เปิดตัว cushion ตัวใหม่ของ Sister Makeup
ค่ะ
โอเคก่อนอื่นนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก
ขอบคุณ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่
แล้วก็
grand opening ของ SMSR นะคะ cushion ใหม่ของเราค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ cushion ของเรานะคะ ก็เป็นเนื้อที่นี่แหละค่ะ ตอนนี้ร้อนไหมคะทุกคน ร้อนใช่ไหมเหมาะกับสภาพอากาศร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ ดูสังเกตหน้าเราไม่ไหลไม่เยิ้มนะคะ ก็จะเป็น cushion ที่เหมาะกับผิวคนไทยค่ะปกปิดติดทนแน่นเนียนไม่หนานะคะ
อือฮึ ใช่ เอามาหน่อย cushion อะข้างในอะเออ
อ่า
เอามาดูหน่อยนะคะ แล้วก็นี่เลยอ่ะคุณอาคุณอา ซี อี โอใหญ่
แนะนำตัวก่อนละกันค่ะอาชื่อชื่ออาละกันนะคะโอเคค่ะ
เออ
ปกติอาทำธุรกิจเกี่ยวกับบรรดา hair care skincare อยู่แล้วค่ะทำมา สิบแปด ปีนะคะ แล้วก็งานนี้ก็คือเรามาร่วมกันกับครูจอยครูโรสค่ะ เป็นหุ้นส่วนกันนะคะ ก็เราก็รู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้วเนาะครูเนาะอ่าแล้วเราก็แบบเหมือนเริ่มจากการเป็นหนูเป็นลูกศิษย์คุณครูก่อนค่ะ
ใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นเราก็รู้จักกันมานิสัยใจคอแบบทุกคนเราเข้ากันได้ เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำธุรกิจร่วมกัน
ใช่
หนูเออเออเรียกให้เรียกแทนเลยว่าหนูอีกละคืออาเนี่ยก็คือ
อืมก็ยังหน้าเด็กอะค่ะ
อาเป็นคนที่แบบว่าโอเคเรื่องทำธุรกิจอาแบบค่อนข้างจะมีประสบการณ์เนาะส่วนเรื่องของ makeup นะคะ ก็คุณครูแน่นอนผ่านมากี่หมื่นคนคะครูบอกสิ
ก็สิบสองปีอ่ะก็เป็น
สิบสองปี
อ่า
เป็นหมื่นคนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเป็นหมื่น
แล้วก็ด้วยประสบการณ์ทำงานนะคะ
อ่า
แล้วก็การทำงานทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ มันทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องเอ่อ skin type นะคะ มันทำให้เราได้แบบว่าผลิตภัณฑ์นี้ออกมาจากประสบการณ์จริงของเรานะคะเอ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะอ่
อ
แล้วก็วันนี้นะคะ
า
เอส เอ็ม Academy ของเรานะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแต่งหน้า ร่วมกับคุณอาค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสกินแคร์ สิบแปด ปี ก็เลยนำความรู้เหล่านั้นนะคะทุกคนมาผสมผสานกัน ในแล้วต้องแต่งหน้าทุกวันแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะเราต้องบำรุงไปด้วยเลยดีกว่าไหมจะได้ทั้งแต่งหน้าสวยแล้วก็ผิวสวยไปด้วยในตัวนะคะ ก็ฝากแบรนด์ของเราด้วยนะคะ เอส เอ็ม อาร์ ค่ะ cushion ตลับแดงของเราค่ะ
ใช่นะคะ ก็เดี๋ยวเนี่ยเหมาะกับพี่พี่
พี่ๆทุกคน
ใช
พี่พี่ๆนักข่าวทุกคนเลยนะคะออกดงออกแดดนะ
่ ใช่เลยค่ะ
อันนี้มีเอส
ได้เลย
พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะเออแต่ว่าวันนี้ทุกคนได้นะ
ใช่ค่ะ
มีมี
เดี๋ยว
เออ
target เฉพาะไหมคะว่าว่าเราทำมาเรามุ่งไปที่
จ้ะ
target ไหนอะไรยังไง
จริงๆ target ก็เป็นสำหรับคนที่ชอบการชื่นชอบการแต่งหน้า ชื่นชอบการแบบเขาเรียกแต่งหน้าสบายๆ แต่งหน้าง่ายๆ คือเหมาะกับ user ทั่วไปจริงๆ
ใช
คือ
ใช่
่
เราอะเป็น professional ที่ทำ product ออกมาก็จริง แต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าต้องเน้นว่าคุณต้องเป็น professional นะถึงจะใช้ได้ค่ะ จริงๆ target ของเราคือคนทั่วไปเลยที่แบบ อยากที่จะมีผิวที่สวยแบบดูแบบเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าของเราก็คือแบบเป็น semi matte ก็คือไม่ได้แบบ full coverage ขนาดนั้นนะคะ ก็เป็นแบบที่สามารถทาในชีวิตประจำวันได้ แต่ถ้าอยากจัดแน่นจัดเต็มเหมือนพวกเราวันนี้เราก็จะตบกันประมาณสองรอบอะไรอย่างงี้
สองรอบอ่า
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คาดหวังยอดขายไว้ยังไงบ้างคะในล็อตแรกเป็นถึงเป็นล้านเลยไหมคะ
โอ้โหล็อตแรกก็ต้อง
ก็ต้องเป็นล้านอยู่แล้วค่ะเพราะว่า
ก็ต้องแปดหลักนะคะ
ใช่ เพราะว่า เอ็ม โอ คิว ของเราก็ไม่น้อย แต่คิดว่าตอนนี้ก็คือไปครึ่งทางแล้วเนาะเราเปิดตัวได้เดือนเดือนกว่า
ใช่ค่ะ ครึ่งทางครึ่งทางแล้ว เดือนกว่า
เดือนกว่ายังไม่สองเดือนเลย
ใช่ค่ะ
ๆไปครึ่งทางแล้วค่ะ
ครึ่งทางแล้ว
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีการเตรียม repeat order ละ แล้วก็วางแผนทำ
อ่า
launch new product แล้วด้วย เพราะว่าเราคงไม่ได้มีแค่ cushion อย่างเดียว
ใช่
ใช่ค่ะ
เราก็จะมีสินค้าต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าลูกค้าตอบรับค่อนข้างดีมากค่ะตอนนี้
เป็นไปตามคาดหวังไหมคะว่าแบบเราจะเปิด
คือ
บอกเลยว่า
ตัวแล้ว
จะบอกว่าตอนแรกอะ
เข็มขัดยาว เข็มขัดยาว
เกินเกินคาด
เกินคาดใช่ค่ะ
เกินคาดเกินคาดค่ะเพราะว่าทุกคนรอคอยมาก คือพอแค่ครูโพสต์คลิปปุ๊บ ทุกคนก็มาคอมเมนต์ว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ใช่
พอเวลาที่คลิปออกไอพอเวลาที่ของออกมาปุ๊บทุกคนก็คือซื้อกันแบบแบบซื้อกันไวมาก
ใช่
ใช่ค่ะ
จริงๆ
นะคะทั้ง
แล้วก็
ใช่ค่ะ
ออนไลน์แล้วก็ทั้งในสถาบันด้วย
ใช่ ถ้าถ้าเปรียบเทียบ
ใช่ค่ะ
cushion เราเหมือนลูกช้างอ่ะ เพราะเราตั้งท้อง cushion เรามาสองปีทุกคนนะคะ แล้วก็เราก็ฟูมฟักลูกสาวตัวเล็กๆของเรานะคะ เพื่อให้ออกมารับใช้สังคมจริงอ่ะทุกคนจริงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ๆนักข่าววันนี้ได้ลองแน่นอนแล้วเดี๋ยวจะได้รู้ประสิทธิภาพความปังของ cushion ของเรานะคะ
เนี่ยเราเล็งไว้แล้วนะเราเล็งไว้แล้วนะ
อ่าว่าใคร
เล็งเลือกเบอร์ให้แล้ว
เราเลือกเราเลือกสีให้ด้วย เพราะว่าเราไม่ให้พี่ๆไปแบบว่า คือเราต้องให้เหมาะกับพี่ๆจะได้แบบเอาไปใช้ได้จริงเวลาออกงานเวลาทำงานใช่
ใช่ ถูกนะคะจากนักข่าวกลายเป็นดารา
อ่
เออ
นี่นี่คนนี้บอกว่าใช่ค่ะ
า ใช่ค่ะ
เพราะว่าหลาย ๆ คนก็บอกว่าเออครูโรสครูจอยขึ้นแท่นเป็น influ ไปที่เรียบร้อยแล
อืม ใช้
ว อย่างนี้เป็นยัง
่
ใช่
ไงบ้างครูตรงนี้ได้เอามาช่วยในใน part ธุรกิจกับพี่อาร์ยังไงบ้าง
โอ้โห ก็ทำคลิปแค่เนี้ยค่ะ เสียงเงินล้านค่ะ ก็อย่างที่บอกเราก็เป็น content creator ด้วยก็สามารถเอาในส่วนตรงนั้นนะคะมาทำคลิปวิดีโอ
ใช่
แล้วก็ cushion ของเรามันก็เลยไปได้เร็วแล้วก็ปังด้วยนะคะ แล้วพอคนคือสำคัญน่ะ มันไม่ได้เกี่ยวว่าคน คนซื้อไปลองมันสำคัญว่าซื้อไปลองแล้ว มันดีจริงอย่างที่เราโปรโมทหรือ
กลับมาไหม
ใช่แล้วที่เราทำ
เปล่า
ใช่
คอนเทนต์น่ะก็คือเราทำกับ คนธรรมดาแม่ค้าเขาขายข้าวโพดปิ้งมั่งอะไรก็คือบุคคลที่เขา
ใช่ เอ๊ะอาชีพต่อไปยังไง
อาชีพต่อไปนักข่าวสำนักนั้นนะคะนั่นแหละนะคะก็คือเราใช้กับผิวแบบว่าจริงๆเลยที่เขาแบบว่าออกแดดทำงานตามปกติเลยนะคะเราก็ทำให้ได้รู้ว่าประสิทธิภาพของของ
ก็นักข่าวหรือเปล่า เออนะคะใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
cushion ของเราเนี่ยได้ตรงตามโจทย์ที่เราต้องการจริงๆ
ใช่ ฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าสังเกตแบบคลิปวิดีโอเราส่วนใหญ่จะเอาแบบอาชีพหลากหลาย แต่ว่าใครที่อาจจะเคย
อืม
ถอดใจจากความสวย ขอให้กลับมาลอง cushion ของเราแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงเรามันผิวสวยได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ่า
อืมพี่อาเป็นไงครับพอ
ขอเสริม
จากลูกศิษย์มาเป็นหุ้นส่วน
ขอเสริมนิดนึงด้วยความที่อาทำธุรกิจเนาะแล้วก็อามีทีมงาน แล้วก็มีประสบการณ์
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของ develop product หรือว่าการเอ่อ import อะไรต่างๆ แล้วก็การ manage เรื่องของหลังบ้านช่องทางการขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาประกอบกับที่คุณครูเนี่ยมีความเก่งครูเป็น creator เรื่องของ content เรื่องของ marketing ครูเก่ง แล้วเราก็เอาจุดเด่นของเราสองคนเนาะที่มีเนี่ยมารวมกันมันก็ทำให้ทีมของเราอะแบรนด์ของเราอะแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่เรามีเนาะก็
ใช
ใช่
่
คือว่าครูทำคอนเทนต์ออกมาคือปังทุกคลิป แล้วก็ใช้ cushion ของเราจริงๆ แทบจะทุกคลิปเลยถ้าพี่ๆสังเกตเห็นนะคะ แล้วก็ไวรัลแทบจะทุกคลิปด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ product ต่อไปเล็งอะไรไว้คะกระซิบได้ไหมเอ่ยพี่อา
ใช่ค่ะ เล็งไว้เหรอจริง
ใบได้ไหมอ่ะ
ๆ เรา
เอ๊ะอะไรนะ
เอ๊ะอะไรอ่ะ คือคือ
ไม่ได้หรอก
อะไรนะ
ตอนนี้เรา develop ไปเยอะอยู่นะครูแต่ว่า
อ่าอะไรที่อะไรที่อยู่บนตาแต่อยู่ใต้หน้าผากอะค่ะ
อ่า คือเรา dev ไว้เยอะ แต่ว่าตัวไหนอะที่จะถึงคิวก่อนอะมันขึ้นอยู่กับว่าตัวไหน test ผ่านก่อน
ใช
แล้วก็
่
stability คือคือต้อง stay เนื้อด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำดีเอามาขายแบบนั้นไม่ใช่ค่ะ
ใช่
เราต้อง stay เนื้อใช้เวลา สามสิบ วัน สี่สิบห้า วัน หกสิบ วัน พอเนื้อผ่านแล้วคุณภาพเป๊ะแล้วเราถึงจะนำออกมาขาย ทีนี้ขึ้นอยู่ว่าใครจะถึงเส้นชัยก่อนใช่
ใช่ค่ะ
เพราะเรา dev ไว้เยอะมาก
จริง
ใช่ค่ะ
นักเรียนที่มาเรียนก็จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์
ใช้ทุกคนค่ะ
แบรนด์เราด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วแต่ละคนก็ช็อปกลับไปไม่ต่ำกว่าสามสี่ตลับค่ะ
ใช
ค่ะ
เพราะว่ามาเจ่อตัวแม่ตัวมัมแล้ว
อ่าครู
ค่ะอ่ะค่ะ
ครูบอกว่ากระซิบว่าแบบเออบางคนเอามาแล้วแหละ แล้วก็เขาก็แบบซื้อมาก็แพงแพงอะไรอย่างเงี้ย
ใช
แต่แบบ
่
เหมือนเขาตัดสินใจง่ายมากที่จะเลือกใช้ของเราในราคาแค่แบบหลักร้อยเขาบอกว่าหนูไม่น่าเชื่อเลยว่า
ใช่ ค่ะ
cushion ครูจะแบบแค่หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึก
จริง
อันนี้เราก็รู้สึกภูมิใจนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กับกับระยะเวลาที่เรา develop มาแล้วแบบคุณภาพลูกค้าเขาแบบ confirm ให้แบบนี้ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายครูฝากหน่อยค่ะ Sister Makeup ค่ะ เดี๋ยวให้พี่อาฝาก cushion
ได้
ได้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เลยค่ะนอกจาก Sister Makeup ของเราจะวันนี้ก็เปิดตัว cushion แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกอย่าเพิ่งถอดใจกับความสวยนะคะ เราก็สอนแต่งหน้าด้วยค่ะทุกคน ใครที่ไม่มีพื้นฐานหรือแบบเฮ้ยจะแต่งหน้าไปออกงานแต่งหน้ารับปริญญา ต้องเสียตังค์ทีละหลาย ๆ พัน มาเรียนครั้งเดียวค่ะทุกคนตกเฉลี่ยวันละสองบาท
ใช่
วันละสองบาทนะทุกคน
เพราะว่าเรามีอายุที่ยืนยาวนะเราต้องเฉลี่ยของเรานะนะคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ สวยตลอดชีพเรียนหนึ่งวันนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคค่ะสำหรับอาฝาก cushion เนาะจริงๆ cushion ของเราก็เป็น cushion ที่ใช้ได้แบบทุกๆวันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า
ถือหน่อยอ่ะ
อ่ะขึ้นอยู่กับว่าอ่ะ <coughs> ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้งานไหน ถ้าเป็น everyday use ก็ตบเบาๆก็สวยแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะใช้ในช่วงแบบแต่งหน้าออกงานแบบพวกเรานะคะ ก็ตบประมาณ สองรอบเหมือนที่อาบอกเมื่อกี้เนาะก็ของเรามันเป็นมากกว่า cushion ธรรมดาเพราะเราใส่ skincare เข้าไปใน cushion ด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องกันแดดเหมาะกับบ้านเราอยู่แล้ว เรื่องติดทนกันน้ำกันเหงื่อ เห็นไหมคะว่าหน้าเราเหงื่อไหลแต่ว่า cushion ไม่ได้ไหลตามมา
ใช่ อุ้ย cushion ไม่ติดทิชชู่เลยอ่ะ
อ่าน นะคะ ก็คือฝากพี่ๆไว้ด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ แต่อาเชื่อว่าประสบการณ์นะคะ ของเราไม่ใหม่อย่างแน่นอนนะคะ ก็ฝากติดตาม เอส เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ ด้วยนะคะ ว่าจะออก product อะไรในอนาคตค่ะ
ใครที่อยากซื้อช่องทางไหนบ้างคะครู
อ่าช่องทาง
อ่าช่องทางนะคะ ถ้าใครที่มาเรียนแต่งหน้าอยู่แล้วนะคะ
อ่า
ก็สามารถซื้อกับ Sister Makeup ที่โรงเรียนได้เลยเนาะ
ใช่ แวะมาก็ได้
ใช่ค่ะ แวะมาก็ได้ค่ะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์นะคะ เราก็จะมีใน Shopee Lazada นะคะ TikTok นะคะ แล้วก็มีใน Facebook ด้วยค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ ประมาณ สองสาม เดือนให้หลังจากนี้อาจจะมีลงในร้าน beauty บางร้านด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่contact
อ่า
กันอยู่ แล้วก็เราคิดว่าเราอยากทำตลาดออนไลน์ให้โตก่อนแล้วเป็นที่รู้จักหลังจากนั้นเนี่ยการกระจายเข้าสู่ตลาดที่เป็นตลาดร้านค้าทั่วไปออฟไลน์เนี่ยก็คือก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพวกเราใช่ค่ะ
ออฟไลน์อ่า
จากประสบการณ์อ่านะคะ
อืม
ขอฝากด้วยนะคะทุกคน
ขอฝากด้วยค่ะพี่ๆก็ขอบคุณพี่ด้วยค่ะวันนี้
เอส เอ็ม อาร์ ตลับแดงนะคะ